สิ้น แสงดาวดูว่าวเล่า ร้อง จากสุมทุม ลุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้อง คนงาม แวว รถไฟ พี่แสนอาลัยสมุทรสงคราม ที่เหลือร้องต่อกันเอาเองนะครับ ใครที่ร้องเป็นนะน้าหนวดร้องได้แค่นี้แหละ สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ นะครับ มาคลิปสาระความรู้เล็กๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกมัลเบอรี่นะฮะ วันนี้น้าหนวดจะพาเพื่อนๆมา สังเกตผลของหม่อนหรือว่ามัลเบอรี่ นะฮะวันนี้เรามายกตัวอย่างสายพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่กันนะครับ หม่อนที่ เขามีความพร้อมที่จะติดผล และผลเนี่ยสามารถจะอยู่กับต้นแม่จนสุกและกลายเป็นผลหม่อนให้เราได้รับประทานได้ กับผลหม่อนที่เป็นประมาณว่าลูกหลงออกมานะครับเหมือนกับเป็นลูกที่ พ่อแม่ไม่พร้อมที่จะออกมานะและสุดท้ายเนี่ยนะครับ แม่ก็ทิ้งเธอไปทำให้เธอเนี่ย ร่วง นะครับ เรามาดูความแตกต่างกันว่าลักษณะ ของหม่อนที่พร้อมกับหม่อนที่ไม่พร้อมเนี่ยมีลักษณะแบบไหนเอาที่ลักษณะของหม่อนที่ยังไม่พร้อมที่จะติดผลก่อน นี่อย่างที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ ลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวเอามือบังหน่อย เวลาใครปลูกหม่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยหม่อนเราออกมาลักษณะแบบนี้จากกิ่งแบบนี้ นะครับแล้วทีนี้บังเอิญว่าผลของเขาเนี่ยร่วงนะครับแบบนี้เราอย่าไปตกใจนะฮะ ไม่ต้องไปตกใจเพราะว่า แม่ของเขาหรือต้นแม่ของเขาเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะติดผลเนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหมครับ สังเกตง่ายๆสังเกตที่พูของเขาก็ได้ พูของเขาเนี่ยจะไม่แน่นนะพูจะห่างๆขนจะน้อยๆแบบนี้นะฮะ และกิ่งผลพวกนี้จะออกมาจากกิ่งกระโดง ซึ่งเป็นกิ่งเมนหลักจริงๆแล้วเนี่ย นะฮะเป็นกิ่งที่ค่อนข้างสมบูรณ์กิ่งยาวนะฮะพอเราตัดปุ๊บเขาแตกยอดออกมาใหม่ตาเขาแตกยอดออกมาใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีผลพวกนี้ออกมานะครับซึ่งเป็นผลที่เขายังไม่มีความพร้อมนะที่จะออกมาจริงๆแล้วเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าต้นแม่ยังไม่พร้อมที่จะออกผลแต่ด้วยความที่เขาเป็นหม่อนที่มีความดกเขาก็เลยติดผลออกมา เนี่ยประมาณนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ลักษณะแบบนี้ นี่คือหม่อนที่ยังไม่พร้อมนะฮะอันนี้น้าหนวดพามาดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ นะฮะพอเราปลูกไปสักพักหนึ่งแบบเนี้ย สักพักหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยผลร่วง พอผลร่วงเราก็ตกใจนะฮะน้าหนวดก็มีคำถามที่เพื่อนๆถามมาเยอะมากเนี่ยสำหรับลักษณะผลแบบนี้ นะครับแบบนี้เขาจะอยู่ อาจจะร่วง ตอนที่เขาเขียว นะเขียวๆก็อาจจะร่วงได้หรือว่าอาจจะเริ่มเข้าสีออก ส้มอ่อนๆกำลังจะเข้าแดงก็อาจจะร่วงได้ นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะร่วงทั้งหมด 100% เขาก็อาจจะมีผลที่ติดอยู่บ้างก็ได้นะฮะ ก็แล้วแต่ว่าต้นแม่เนี่ยไอ้กิ่งหลักของเขาเนี่ย จะมีอาหารพอเพียงที่จะเลี้ยงเขาหรือเปล่านะครับเพราะว่ากิ่งประมาณนี้ที่ออกผลแบบนี้นะครับส่วนมากเนี่ยธาตุอาหารเขาจะไปเลี้ยง ที่ยอดใหม่ที่แตกออกมาเห็นไหมยอดก็จะมีความอวบค่อนข้างที่จะอวบมากๆนะฮะคือกิ่งพวกนี้ต่อไปเนี่ยถ้าเราจะทำผลเนี่ยเราก็สามารถจะเด็ดยอดให้เขาสะสมอาหารในกิ่งพวกนี้ได้ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเหมือนบางคนบอกว่าเอ้ยไว้ให้ต้นสูงยาวก่อนนะฮะเพราะเนี่ยเขายังสั้นเกินไปเขายังเป็นพุ่มอยู่ยังเล็กอยู่นะฮะก็ แล้วแต่ว่าเรามีความชอบแบบไหนนะฮะอันนี้ กรณีของหม่อนที่ยังไม่พร้อมที่จะติดผล ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ฮะประมาณนี้ลูกจะออกห่างๆแล้วก็ภูของผลเขาเนี่ย จะห่างๆเหมือนกันภูจะไม่แน่นนะฮะขนก็จะน้อยๆนะมีขนออกมาผลเล็กๆขนก็เริ่มเหี่ยวแล้วถ้าจริงๆขนก็จะขาวๆอยู่ถ้าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหม่อนที่ยังไม่พร้อมที่จะติดผลแต่ว่าเขาออกผลมาด้วยความที่เขาเป็นหม่อนที่มีความดกของเขาอยู่แล้วส่วนหม่อนที่พร้อมที่จะติดผลผลจะออกมาลักษณะประมาณนี้ ฟริงประมาณนี้นะครับ นี่ สังเกตนะฮะแล้วเราสังเกตกิ่งก่อนตอนแรกเนี่ย กิ่งของเขาจะเป็นกิ่ง แขนงที่แตกออกมาจากกิ่งกระโดงกิ่งนี้คือกิ่งหลักเป็นกิ่งกระโดงนะฮะ เห็นไหมฮะพอกิ่งแขนงแตกออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผลที่ออกมาจากกิ่งแขนงเนี่ย เห็นไหมของน้าหนวดเว้นไว้ประมาณ1 2 3 4 4 ตา 5 ตาเนี่ยจริงๆ5 ตาทั้งตาเล็กที่ยังไม่แตกมาด้วยนะครับเขาก็จะมีธาตุอาหารเนี่ย มาเลี้ยงผลเพราะว่าเขาเป็นกิ่งที่พร้อมที่จะติดผล ต้นนี้อาจจะยังมองไม่ชัดเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่ง มาดูต้นอื่นบ้างนะฮะน้าหนวด ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ดูดิขนาดเงายังก้มเลย เพราะว่าผมปวดหลัง <laughs> ปวดเอว มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเห็นความชัดเจนมากกว่า นี่ดูต้นนี้นะครับนี่คือกิ่งที่พร้อมที่จะติดผล อันนี้คือน้าหนวดเว้นไว้นะจริงๆแล้วเนี่ยการที่น้าหนวดเอามาปลูกใหม่แบบนี้จริงๆผมต้องตัดกิ่งพวกนี้ออก แต่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็น เห็นภาพแบบชัดๆเลย เนี่ยเห็นไหมฮะกิ่งที่พร้อมที่จะติดผลก็จะออกมาจากกิ่งกระโดงซึ่งกิ่งพวกนี้จะเป็นกิ่งแขนง ที่แตกมาเห็นไหมฮะ กิ่งเขาจะไม่ใหญ่ นะครับและยอดของเขาเนี่ยที่แตกออกมาเนี่ยก็จะไม่อวบ ไม่ ค่อยสมบูรณ์ เพราะว่ากิ่งพวกนี้เป็นกิ่งที่เหมาะที่จะติดผล เขาจะเอาธาตุอาหารส่วนมากเนี่ย ไปเลี้ยงผลของเขา นะฮะผลพวกนี้ ต่อให้ยังไงก็ไม่มีคำว่าร่วง น้อยมากนะฮะที่ร่วงเท่าที่น้าหนวดปลูกมานะครับน้อยมากที่ผลพวกนี้จะร่วงนะฮะที่ออกมาจากกิ่งแขนงเนี่ยกิ่งแขนงหมดเลยนะครับเพราะว่าตามหลักกิ่งตรงๆของเขาเนี่ยเป็นกิ่งกระโดงอยู่แล้วแต่ก่อนเป็นกิ่งกระโดงยาวขึ้นไปใช่ไหมฮะแต่กิ่งแขนงพวกนี้แตกออกมาอันนี้คือเราเว้นไว้เฉยๆนะครับ เราเว้นไว้จริงๆแล้วช่วงนี้คือหม่อนเขาพร้อมที่จะติดผลอยู่แล้ว นะครับพอเราย้ายมาใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องตัดกิ่งหลักของเขาเนี่ยออก นะฮะ นี่คือกิ่งที่พร้อมที่จะติดผลสังเกตนะครับดู เป็นกิ่งที่แตกออกมาจากกิ่งใหญ่ แตกออกมาจากกิ่งใหญ่ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ธาตุอาหารที่อยู่ในตาของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับแล้วเขาเหมาะที่จะทำผล มากกว่าเหมาะที่จะนำไปขยายพันธุ์ กิ่งพวกนี้เหมาะที่จะทำผลมากกว่านำไปขยายพันธุ์เพราะว่ากิ่งเขาค่อนข้างที่จะเล็กตาของเขาค่อนข้างที่จะโต นะฮะ นี่สังเกตนะครับ เพื่อนๆน่าจะมองเห็นแบบชัดเจนนะ นี่สังเกตได้นะฮะอันนี้คือต้นที่เราสามารถจะ ต้นที่กิ่งที่พร้อมที่สามารถจะติดผล นะฮะดกแล้วก็ผลเนี่ยจะไม่ร่วงนะครับถ้าติดผลมาจากกิ่งแขนงประมาณนี้แต่ถ้าแบบนี้นี่ต้นนี้อยู่ใกล้ๆให้ดูนี่เห็นไหมฮะ ต้นนี้เนี่ยกิ่งนี่แบบโอ้โหอวบสวยงามมาก นะครับแต่ดูผลนะครับผลพวกนี้ต่อไปเนี่ย นะครับประมาณ 90% ก็คือร่วงนะครับแบบนี้จะร่วง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า กิ่งที่ผลที่ออกจากกิ่งแบบนี้ เห็นไหมฮะนี่ก็เหมือนกันเนี่ยประมาณนี้ ก็คือให้เราสังเกตที่ยอดใหม่ที่แตกออกมานะฮะยอดใหม่ที่แตกออกมาเนี่ยจะอวบนะฮะยอดใหม่ที่แตกออกมาจะอวบแล้วก็จะมีผลติดมาแบบนี้นะฮะผลพวกนี้มีโอกาสร่วงสูงมากนะครับ มีโอกาสร่วงสูงมากต่อให้เขาเป็นแบบอย่างที่เราเห็นแบบเนี้ย นะฮะแต่ว่า ต่อไปธาตุอาหารของเขาเนี่ยจะไปเลี้ยง ยอดพวกนี้ ยอดพวกนี้จะอวบขึ้นไปอีกนะฮะ อันนี้กิ่งพวกนี้ก็เป็นกิ่งที่เหมาะแก่การจะนำไปขยายพันธุ์เพราะว่ากิ่งของเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นะครับหรือว่าถ้าเราจะทำผลจากกิ่งพวกนี้ได้ไหมได้ให้เราเด็ดยอดเนี่ย พอหม่อนเราสูงประมาณสัก 5-6 ตาหรือว่า5ตาเนี่ย 5-6 ตาเนี่ยเราก็เด็ดยอดปุ๊บธาตุอาหารเขาก็จะเริ่มมาเลี้ยงตาพอเลี้ยงตาการแตกยอดครั้งใหม่เนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ย มีผลที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นะฮะน่าจะเข้าใจนะครับพอเรามองแบบนี้นะฮะสาเหตุที่หลายๆท่านบางคนบอกว่าหม่อนเราปลูกแล้วติดผลแล้วผลร่วงนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับก็คือ เขายังไม่พร้อมที่จะติดผล นะฮะหลักๆก็คือเขานำผลของเขาเนี่ย ไม่ใช่เขานำผลของเขาเขานำธาตุอาหารต่างๆเนี่ยไปเลี้ยง กิ่งเลี้ยงยอดของเขานะฮะก็จำเป็นต้องปล่อยให้ผลเนี่ยร่วงนะฮะซึ่งจะแตกต่างจาก พวกที่พร้อมพวกนี้พร้อมเนี่ยสังเกตได้ว่า ยอดของเขา สักพักนึงเขาจะหยุดเองแบบเนี้ย นะฮะโดยที่เราไม่ต้องเด็ดเลย เขาจะหยุดของเขาเองเพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นกิ่งที่ ผลิตผลโดยเฉพาะนะครับ วันนี้น้าหนวดคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะสำหรับคลิปนี้ นะครับใครที่ปลูกหม่อนแล้วทีเนี้ยนะฮะหม่อนเกิดผลร่วง นะฮะทีนี้เราไม่รู้ว่ามันร่วงจากสาเหตุอะไรนะครับอาจจะเป็นการปลูกครั้งแรกของเรา หม่อนของเราเริ่มติดผลแล้วนะหนวดพอเราเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็อุ้ยตายแล้วปลูกแล้วพอติดผลแล้วกะจะได้ชิมสักหน่อยสุดท้ายร่วงซะงั้น มันเกิดจากสาเหตุอะไรอันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่บางทีเรายังทำความเข้าใจกับหม่อนของเรา เราคือบางทีเราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์แล้วเรายังไม่เคยเห็นการติดผลของหม่อนแบบนี้นะครับน้าหนวด พอจะมีประสบการณ์เรื่องนี้ก็เลยมันนำมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายๆต้นนะฮะสังเกตได้นะครับต้นที่ ออกมาจากกิ่งกระโดงเนี่ยส่วนมากกิ่งกระโดงที่ออกผลนะ ก็จะเป็นกิ่งกระโดงที่โดนตัดพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยตาใหม่ที่แตกออกมาเนี่ยแตกออกมาเสร็จปุ๊บก็ติดผลออกมาด้วยนะฮะส่วนมากนะฮะ จะออกมาไอ้ต้นผลที่ร่วงเนี่ยจะออกมาจากกิ่งที่เราตัด พอเราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะแตกกิ่งใหม่เพื่อที่จะขยายพันธุ์กิ่งของเขานะครับแต่ทีนี้ติดผลออกมาพอติดผลออกมาสุดท้ายก็ทิ้งผลก็เลยทำให้ร่วงนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับน้าหนวดก็เลยคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์เพราะว่าหลายท่านถามมามากเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ถามว่ากิ่งประมาณไหนที่เหมาะที่จะทำผล มันแตกผลกันหมดแล้วทีนี้ <laughs> น้าหนวดจะเอาต้นกิ่งไหนให้ดูดีตาประมาณแบบนี้นี่มันจะออกมาแบบนี้ นี่ เอาชัดสิครับชัดสิครับ ขยายนิดนึง นี่ตาจะลักษณะประมาณนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ตาจะลักษณะประมาณนี้ แบบนี้คือพร้อมที่จะติดผล นะครับทำผลได้แล้วอันนี้ก็แตกไม่หมด นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ นะครับใครไม่เข้าใจยังไงก็สามารถจะ เม้นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ นะครับ วันนี้น้าหนวดขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติตามรับชมนะครับ คลิปนี้หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อ หลายๆท่านนะครับ ที่บางทีอาจจะยังสงสัยอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ มีปัญหาอะไรน้าหนวดจะพยายามหาข้อมูล มาแนะนำเพื่อนๆให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ฝากช่องหน่อยหนึ่งนะ ช่องพี่ต้อม ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนแปลนแปลนพี่ต้อมบอกว่าดีใจมากเลยนะฮะจะได้มา เที่ยวนครพนมเอ้ยไม่ใช่สิมานครพนมมีห้องน้ำแล้วที่สวนน้าหนวด <laughs> อย่าลืมไปติดตามช่องพี่ต้อมกันด้วยแล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนๆแฟนรายการของน้าหนวดด้วยนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนไปดูช่องพี่ต้อมแล้วไม่เครียดนะมีแต่ความสุขสนุกสนานแล้วก็ได้สาระความบันเทิงได้สาระในการปลูกผักด้วย ปลูกพืชด้วยนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างเข้าไปดูได้ อีกช่องนะครับ ช่องพี่เอนะช่อง เกษตร ไม่ใช่สิก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ สาระความรู้นะทุเรียนเป็นดอกเยอะเลยของพี่เอช่วงนี้ได้ข่าวว่าทุเรียนเป็นดอกเยอะนะ <laughs> เพื่อนๆก็อย่าลืมนะเข้าไปดูได้นะใครที่อยากทำเกษตรแบบอินทรีย์ปลอดสารพิษสารเคมีก็สามารถเข้าไปดูได้9ทีละ9เกษตรอินทรีย์นะครับอีกช่องหนึ่งของน้าหนวดนะครับเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับสำหรับคลิปนี้น้าหนวดล่ำลาทุกท่านไปก่อนมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้หนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ
ราชการทหารเรียกใช้ ลูก